สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันในเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้ เมื่อเช้าผมไปที่ วัดมานะมี มีงานที่วัดนะครับ ก็เลย ไป กับแม่แล้วก็ครอบครัวทาง เพื่อนๆแม่นะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาแล้วฮะมีมี เอ่ออะไรจะมาพูดท่านฟังเมื่อวานนี้ผมผมเกริ่นนำไป <laughs> เรื่องของฟุตบอลไทยนะอาจจะคุยกันสัก พักหนึ่ง อาจจะสั้นหรือยาวหน่อยแล้วแต่เกร็ด เรื่องเล็กเรื่องน้อยที่จะเล่าให้ฟังนะฮะซึ่ง ใน วันนี้นะฮะวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่เก้าเอ่อวันอาทิตย์ที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ จะเป็นวันเริ่มการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับนะฮะหรือว่า เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพหรือพูดง่ายๆคือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือเป็น ฟุตบอลที่ชิงแชมป์กันในกลุ่มประเทศที่อยู่ในอาเซียนหรือว่ากลุ่มประเทศที่ อยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่เรารู้จักกันดีว่ากลุ่มประเทศอาเซียนนะเป็นการแข่งขันฟุตบอล ในระดับทีมชาตินะปีสองปีจะแข่งครั้งหนึ่งสองปีจะแข่งครั้งหนึ่งคือหมายว่า ครั้งที่แล้วในแข่งเมื่อปีสองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้แข่ง ปีสองพันยี่สิบสี่ส่วนมากนี่เขาจะจัดเขาเขาจะจัดเนี่ยเขาจะจัดใส่ช่วงปลายปี ก็คือช่วงอย่างเงี้ยอย่างวันนี้วันที่แปด ธันวาคมนี้ก็จะไปสิ้นสุดกันที่ หลังจากปีใหม่ไปแล้วก็คือหมายถึงว่าได้โอกาสเฉลิมฉลองกันสำหรับ แฟนบอลชาวอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ชื่อ ชื่อเขานะ ชื่อเรื่องก็คือ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพหรือว่า แชมเปี้ยนชิพ ของชาวอาเซียน ของชาวอาเซียน <laughs> ของชาว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนนะไม่ไม่ใช่เอเชีย เอเชียนี่คือทวีปอาเซียนคือกลุ่มกลุ่มกลุ่มประเทศเนี่ยมีไทยมีพม่ามี เอ่อมีไทยมีเมียนมาอ่ะขออนุญาตพูดผิดนะขอโทษทีมีไทยมีเมียนมาอะไรประมาณนี้ลาวเวียดนามกัมพูชามาเลเซียนะฮะ สิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ติมอร์เลสเตบรูไนอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ก็คือเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของชาวอาเซียนฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่าอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ หรือว่ามิตซู บิชิอิเล็กทริกครับก็คือมิตซูบิชิอิเล็กทริกเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักนะเป็นสปอนเซอร์หลักนะ ก็เรียกว่า สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนแชมเปี้ยนชิพนะฮะหรือว่า Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่นะครับ หรือว่าจัดโดย เอ่อ เอ เอฟ เอฟ นะฮะ เอ เอฟ เอฟ คือสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน สหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน อาเซียนซอโซนะสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ เอฟ เอฟ ก็ย่อมาจาก อาเซียน ฟุตบอล เฟเดเรชั่นนะฮะสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนนะฮะก็คือกลุ่มประเทศใน อาอา กลุ่มประเทศในอาเซียนเนี่ยเป็นสมาชิกของ เอ เอฟ เอฟ หรือเป็นสมาชิกของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน หรือว่าอาเซียนฟุตบอลเฟเดเรชั่นนะครับสองปีจัดครั้งหนึ่งปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะก็จะแข่งเริ่มเริ่มแข่งวันนี้วันแรกนะก็คือพูดง่ายๆ วันนี้วันที่แปดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นี่เป็นวันแรกที่จะเริ่มแข่ง นะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องรายละเอียดคร่าวๆก่อนว่าเขาจัดแบ่งกลุ่มแข่งกันยังไงนะจนถึงนัดชิงชนะเลิศในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ เอ่อ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ในอาเซียนเนี่ยมันมีมากกว่าสิบมันมีมากกว่าสิบประเทศเนี่ยอ่าดังนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเทศ ที่มี ranking ที่อยู่ในระดับดับ เรียกว่า ranking ต่ำกว่าประเทศอื่นๆทีนี้เป็นสองประเทศที่เป็นชาติที่สิบกับสิบเอ็ดนะชาติที่หนึ่งถึงเก้าที่มี ranking สูงเนี่ยเข้ารอบไปดูอัตโนมัติแต่ทีนี้มันเหลือสองประเทศไงถ้าจะเอาเข้าสิบเอ็ดทีมทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะทำให้สายหนึ่งมีห้าทีมสายหนึ่งมีหกทีมมันถึงจะเป็นสิบเอ็ดเขาก็เลยเอาแค่ สายละห้าทีมสาย A ห้าทีมสาย B ห้าทีมแต่ทีนี้มันมีสิบเอ็ดทีมมันมีสิบเอ็ดทีมน่ะมันต้องตัดออกไปทีมหนึ่ง นะต้องตัดออกไปทีมหนึ่งก็คือ จะตัดทีมที่สิบเอ็ดไปก็ไม่ได้เออนะ เขาเขาเขาก็เลยเขาก็เลยยังให้โอกาสว่าทีมที่มี ranking ที่อยู่ในอันดับสิบเอ็ดเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้อยู่ แต่ว่าคุณต้องผ่านรอบคัดเลือกนะโดยเอามาคัดเลือกกับทีมที่มีอันดับ สิบ เพราะว่าเพราะว่าถ้าจะไปตัดสิบเอ็ดทิ้งเลยก็ไม่ได้อยากให้เขาได้มีส่วนร่วมอ่ะพูดง่ายๆอ่าดังนั้นเนี่ยถ้า สิบคิดว่าเจ๋งจริงหรือสิบเอ็ดเจ๋งจริงก็มาวัดกันสองทีมเย้าเยือนนะก็คือสองทีมนี้ก็คือเอ่อติมอร์เลสเตกับ บรูไนดารุสลัมนะครับเป็นทีมที่อยู่ในอันดับสิบกับสิบเอ็ดแต่ไม่รู้ว่าทีมไหนอันดับสิบทีมไหนอันดับสิบเอ็ดนะ ก็คือเอาอันดับสิบกับสิบเอ็ดนะมาแข่งเย้าเยือนเพื่อคัดเลือก เอาแค่หนึ่งทีมปรากฏว่าทีมที่ได้เข้ามาในรอบสิบทีม คือรอบสุดท้ายรอบที่แบ่งกลุ่มเนี่ยก็คือทีมติมอร์เลสเตนะครับบรูไนก็ ตกรอบคัดเลือกไปนะครับเอาอย่างนี้นะฮะทีนี้ ในการแข่งขัน รอบคัดเลือกเนี่ย เอ๊ะในการแข่งขันรอบคัดเลือกเนี่ยผ่านมาแล้วอ่า <laughs> ติมอร์ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสิบนะครับทีนี้ก็จะเป็น group stage หรือว่ารอบแบ่งกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มก็คือรอบเอ่อสิบทีมสุดท้าย ก็มีอยู่สิบทีมใช่ไหม ก็ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม อ่า แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มละห้าทีมเออกลุ่มละห้าทีมก็จะเอาพวก ranking แล้วก็มาจับฉลากกันนี่แหละแต่ เออแล้วก็ผลการจับฉลากผลการแบ่งกลุ่มก็ออกมาแล้วนะผมจะไม่พูดถึงนะเรื่องรายละเอียด ก็คือมีสองกลุ่มกลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่ม A มีห้าทีมกลุ่ม B มีห้าทีมกลุ่ม A มีดังนี้มี มีไทย มีมาเลเซีย สิงคโปร์ คัมโบเดียหรือว่ากัมพูชานะครับแล้วก็มีติมอร์เลสเตนะฮะ กลุ่ม A นะฮะ ไทยมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาติมอร์เลสเตนะครับนะฮะหรืออีสต์ติมอร์นั่นเองนะครับอ่า ทีนี้พูดถึงกลุ่ม B บ้าง <laughs> กลุ่ม B กลุ่ม B ก็จะมี เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เมียนมาและก็ลาว นะครับมีเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและก็ลาว ในสมัยก่อนที่เขาแข่งเนี่ยเขาจะจัดเป็นทัวร์นาเมนต์ไปแข่งที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีรอบแรก กับรอบรองชนะเลิศ รอบแรกก็เอาทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเข้าไปรอบรอง ของสองสายนะอันดับหนึ่งกับอันดับสองของสาย A อันดับหนึ่งอันดับสองของสาย B แล้วเอาไปไขว้กันอ่าหนึ่ง A เจอเจอสอง B หนึ่ง B เจอสอง A เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปไปชิงเลยจบเลยแต่ทีนี้เขา ในหลายปีมานี้ในหลายหนมานี้เขาได้เริ่มเอ่อเรื่องการเดินทางมันเริ่มสะดวกแล้ว มีเครื่องบินมีอะไรแล้ว เขาก็ให้ไปแข่ง กัน บินข้ามประเทศกันละเอาพูดง่ายๆคล้ายๆทางแถบยุโรปเขาละแต่ว่าเราไม่พูดถึงตัวนี้เอาในสถานการณ์ปัจจุบันนะหลังจากที่เขาปรับมาใช้ระบบนี้แล้วหลายทีมแล้วนี่ เขาก็ในกลุ่ม A มีอยู่ห้าทีมในกลุ่ม B มีอยู่ห้าทีมนะ แล้วก็ ทุกทุกทีมจะต้องแข่งเจอกับทีมที่อยู่ในกลุ่มตัวเองแบบพบกันหมดครั้งหนึ่งก็คือมีอยู่ห้าทีมดังนั้นทีม A จะต้องเจอกับทีม B เจอกับทีม C เจอกับทีม D A A B C D E A จะต้องเจอ B A จะต้องเจอ C A จะต้องเจอ D A จะต้องเจอ E ดังนั้นแล้ว B จะต้องเจอ A ก็คือทุกทีมจะต้องพบกันหมดแข่งทีมละสี่นัดเพราะว่ามีอยู่ห้าทีมดังนั้น จะต้องพบกับทีมที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองอ่ะ ทุกทีมนั้นดังนั้นทุกทีมจะได้แข่งสี่นัด เหมือนกันหมด ทีนี้ คันจะไป A ไปเจอ B เย้าเยือนมันก็จะเยอะเกินไปเขาก็เลย เอ่อจับฉลากแบ่งกันนะแล้วแต่ว่าใครจะไปเจอใครแต่ว่าทุกทีมจะแข่งแค่ทีมละสี่นัดแข่งทุกทีมสี่นัดนะ โดยที่ผลการจับสลากออกมาก็มี ดังนี้อืมผมจะไม่พูดเรื่องรายละเอียดมากนะอันนี้ก็พูดมากแล้ว <laughs> ตัวแรกว่าจะพูดแค่แป๊บเดียว บางท่านยังไม่เข้าใจไงว่าเออมีย่อเยือนเอ๊ะทำไมถึง ไทยไปแข่งที่ไทยแข่งกับมาเลเซียแล้วมาเลเซียต้อง แข่งกับไทยอีกไม่ใช่ก็คือแข่งกันทีเดียวจบในรอบแรก ไทยนะไทยไทยจะต้องเจอมาเลเซียจะต้องเจอสิงคโปร์จะต้องเจอกัมพูชาจะต้องเจอติมอร์อ่า นะ ไทยเจอ สี่ครั้งนะมาเลเซียจะต้องเจอไทยจะต้องเจอสิงคโปร์จะต้องเจอกัมพูชาจะต้องเจอติมอร์นะสิงคโปร์จะต้อง แบบนี้ ก็คือหมายถึงว่าคือทุกทีมในกลุ่มต้องเจอกันหมดนะครับ เอาทีนี้เอามาเข้าเรื่องกันดีกว่า อันนี้ยังไม่เข้าเรื่องนะเพิ่งเกริ่นมาเข้าเรื่องการแข่งขันกันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เป็นวันของกลุ่ม A เขาจะไม่แข่งให้ตรงกัน เพราะว่ามัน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 เป็นแค่รอบแบ่งกลุ่มเออมันเป็นแค่รอบแบ่งแบ่งกลุ่มเฉยๆเพื่อ มันจะมีผลพวกนี้มันจะมีผลเรื่องการขาย ถ่ายทอด ที่จะ วันนี้แข่งกลุ่ม A สองคู่ ทีม ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามกับทีมสี่ทีมที่ห้าให้รอไว้ก่อนเพราะว่ามันมีอยู่ห้าทีมมันแข่งได้สองคู่หนึ่งสองหนึ่งเจอสอง สามเจอสี่อะไรพวกนี้ทีมที่ห้ารอแล้วก็ ต่อไปทีมหนึ่งรอทีมสองเจอสาม นะสี่เจอห้าอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> นัดแรก เขาก็จะแบ่งว่าใครจะได้เป็นเจ้าภาพ นะ มันจะแข่งสองคู่นะเอาง่ายๆเอาง่ายๆเดี๋ยวท่านจะมองเห็นภาพ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่ กัมพูชาเจอกับมาเลเซียโดยกัมพูชาเป็นเจ้าบ้านแข่งที่โอลิมปิกสเตเดียมที่พนมเปญ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้แหละนะหลังจากนั้นช่วงหัวค่ำช่วง ช่วงหลังจากคู่แรกจบลงไปแล้วเนี่ยคือเขากำหนดเวลาไว้แล้วแข่งกันเก้าสิบนาทีจบอ่าจะชนะเสมอแพ้อะไรก็แล้วแต่ตามนั้นนะ นะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะ ก็คือ กัมพูชาเจอมาเลเซีย ที่พนมเปญนะอ่า ส่วนคู่คนไทยลงสนามนะคู่ของไทยนะลงสนาม โดยที่ติมอร์เลสเตเป็นเจ้าภาพเจอกับไทยแต่ทีนี้ติมอร์เลสเตเรื่องของสนามหรือว่าเรื่องการเดินทางอะไรเขา คาดว่าน่าจะไม่สะดวกเขาก็เลยมาใช้สนามที่ กรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นสนามเหย้าก็คือติมอร์เลสเตเนี่ย แข่งที่เวียดนามจริงแต่แข่งในนามของทีมเจ้าบ้านนะฮะเพราะว่ามาใช้สนาม ที่ฮานอยสนามฮังไดสเตเดียมฮานอย เจอกับไทยนะฮะวันนี้วันนี้นะฮะวันนี้นะฮะย้ำนะฮะวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ ยี่สิบนาฬิกาติมอร์เลสเตเจ้าบ้าน เจอกับไทยแข่งที่สนามฮังไดสเตเดียม กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ยี่สิบนาฬิกานะครับสองทุ่มนะครับนี่คือนัดแรกของไทยก็ ผมจะพูดถึงเรื่อง เดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของแฟนบอลเนาะ แล้วก็ นี่คือกลุ่ม A พรุ่งนี้เป็นกลุ่ม B กลุ่ม B จะแข่งพรุ่งนี้นะ อ่าผมพูด กลุ่ม B แข่งพรุ่งนี้ก็คือวันที่เก้าธันวาคม นะครับก็คือเอ่อ เมียนมาแข่งเป็นคู่แรกพบกับอินโดนีเซีย นะครับ ก็เป็นช่วงหัวค่ำมาแล้วนะ ก็ โดยเมียนมานะฮะเป็นเจ้าบ้าน แข่งที่สนามตูบุนาสเตเดียมนครย่างกุ้งนะฮะเมียนมาเจออินโดนีเซียอินโดนีเซียมาเล่นกับเมียนมาที่ย่างกุ้งนะครับแล้วก็ช่วงค่ำนะครับก็คือ พรุ่งนี้นะฮะลาว นะฮะสปป.ลาวพบกับเวียดนามด้วยแข่งกันที่ New Laos National Stadium ที่เวียงจันทร์พรุ่งนี้นะฮะนะครับอันนี้พูดถึงนะครับโปรแกรมก็คือวันนี้เป็นกลุ่ม A สองคู่พรุ่งนี้เป็นกลุ่ม B สองคู่อ่า แต่คู่แรกจบก็คู่หลังแต่ว่าแข่งคนละประเทศไง อย่างอย่างวันนี้คู่แรก แข่งที่พนมเปญ สิบเจ็ดสี่ห้า คู่หลัง เริ่มแข่งที่ฮานอยสนามฮังไดสเตเดียมที่เวียดนามนะครับ แล้วก็ขยับไปวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่ไทย สิบ สิบเอ็ดนี่ไทยไม่ได้แข่งก็ตามที่บอกมันมีอยู่ห้าทีมดังนั้นมันจะมีทีมหนึ่งที่ยังไม่ได้แข่งแต่ว่า ค่อยไปแข่งให้มันครบสี่ทีมเอ้ยให้ครบสี่นัดต่อหลังก็คือสิบเอ็ดสิงคโปร์พบกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียพบติมอร์เลสเตอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในการแบ่งกลุ่ม กลุ่มละห้าทีม กลุ่ม A ห้าทีมกลุ่ม B ห้าทีมดังนั้นจะเอาทีมอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองเข้ารอบสาม สี่ ห้านี่ตก หนึ่งกับสองนะฮะหนึ่งกับสองเข้ารอบเข้ารอบรองชนะเลิศพอเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมอันดับที่หนึ่งกลุ่ม A จะเจอทีมอันดับที่สองกลุ่ม B ทีมอันดับที่ หนึ่งกลุ่ม B เจออันดับที่สองกลุ่ม A อะไรประมาณนี้คือเอาไปไขว้กันอ่ะเออหนึ่ง A เจอสอง B หนึ่ง B เจอสอง A อ่าอะไรไขว้สายกันทีนี้พอเป็นรอบรองเนี่ย จะเริ่ม เป็นระบบเย่าเยือนละอ่า เห็นไหมจะเริ่มเป็นระบบเย่าเยือนละหนึ่ง A ไปเจอสอง B หนึ่ง B เจอสอง A แล้วแล้วนัดที่สอง ก็ก็ ทีมที่เป็นเจ้าบ้านในครั้งแรกก็จะต้องมาเยือนทีมที่เยือนครั้งแรกอะไรแบบนี้สลับกันอันนี้เราไม่พูดถึงเดี๋ยวเราไม่พูดถึงรายละเอียดตอนหลังแล้วก็ถ้ารอบรองชนะเลิศไขว้กันแล้วเสร็จก็จะเป็นก็จะเอาผู้ชนะไปชิงชนะเลิศกันชิงชนะเลิศก็คือ ก็คือเหย้าเยือนเหมือนกันนั่นแหละเสร็จชิงชนะเลิศเสร็จ ชิงชนะเลิศสองนัดอ่าก็จะมีกฎเวโกอะไรก็ของเขาก็ว่าไปตามที่มีเอ่อการแข่งขันกันในหลายคนที่ผ่านมาที่ใช้ระบบนี้นะฮะก็ จะสิ้นสุด ชิงชนะเลิศนัดที่สองก็คือวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่า สองพันยี่สิบห้านะฮะก็คือเดี๋ยวผมพูดถึงโปรแกรมของประเทศไทยก่อน ไทยแข่งวันนี้นะฮะก็คือที่เวียดนามนะครับแล้วก็สิบเอ็ด กลุ่ม A แข่งไทยพักนะครับสิบสี่นะพูดถึง ทีนี้ไทยมาแข่งที่ประเทศไทยละสิบสี่นี่ ยี่สิบนาฬิกานะครับสองทุ่มนะไทยเจอมาเลเซียแข่งที่ราชมังนะ แล้วก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ดธันวา นะไทยไปเยือนสิงคโปร์นะครับไทยไปเยือนสิงคโปร์นะครับแข่งที่เนชั่น เนชั่นแนลสเตเดียมคลังนะครับอันนี้พูดถึงไทยนะแล้วก็นัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบ ธันวา ไทยพบกับกัมพูชานะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกา นัดสุดท้ายนี่สองคู่ในกลุ่ม A จะต้องแข่งพร้อมกันนะครับ ถ้าเราดูตามนี้เนี่ย คือเวลาสองตามเวลานัดสุดท้ายเนี่ย คือสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยทั้งสองคู่เลยนะไทยพบกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียพบสิงคโปร์อันนั้นเดี๋ยวเรามา จำแค่ว่า ไทยแข่งวันนี้ สองทุ่มนะครับ ที่เวียดนามนะฮะถ้าท่านยังไม่ได้ไปก็คิดว่าต้องนั่งเครื่องบินไปแล้วนะถึงจะทันหรือว่าท่านที่อยู่ที่ฮานอยนะฮะแล้วก็ ไทยพบมาเลเซียที่ราชมังวันที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ไทยพบเออสิงคโปร์พบไทยวันที่สิบเจ็ด นี่นัดที่สามละ นัดที่สี่ไทย เปิดบ้านรับกัมพูชานะฮะนะฮะ นัดแรกก็ วันนี้นะครับ ไทย ไทยติมอร์ไทยมาเลไทยสิงคโปร์ไทย กัมพูชา ไล่กันนะ ก็เดี๋ยวนัดต่อๆไปเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดทีนี้ผม ผม เอ่อ ที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือ นักเตะหมายเลขสิบสองของทีมชาติไทยหรือว่ากองเชียร์ไทยนั่นแหละอ่า หรือว่า Thailand Supporter นั่นแหละหรือว่าผู้สนับสนุนทีมครับผู้ที่ ไปเชียร์นะจะจะก็ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า supporter ผมก็ ต้องใช้คำนี้แบบอย่างเขาอะนะก็คือกองเชียร์ ท่านที่มีโอกาสได้ไปเชียร์ กับท่านที่ไม่มีโอกาสได้ไปเชียร์ก็ถือว่าเป็นกองเชียร์เหมือนกันเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ยการ การที่ได้ไปเชียร์มันก็ได้อรรถรสได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง บางคนบอกว่านั่งอยู่บ้านสบายๆ เออ อยากซื้ออะไรมานั่งจิบมานั่งกินมานั่งดื่ม บอลจบเข้านอนเลยไม่ต้องเดินลำบากเดินทางไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายโอเคมันก็ใช่ อ่าอันนั้นก็ถูกอ่ะอันนั้นก็ถูกก็คือความคิดของทุกคนถูกหมดแหละ ท่านที่บอกว่าเอ้ยไปเชียร์แล้วมันสนุกมันอะไรเนี่ยทำไมไม่ไปเชียร์เนี่ยก็ความคิดของท่านก็ถูกเขาไม่ได้ไปเชียร์เขาก็คิดคิดแบบว่าบางทีมันมันมีหลายปัจจัยไงเออบางทีหนึ่งหนึ่งต้องมีเวลาเดินเดินทางสองร่างกายต้องพร้อมสามเงินต้องพร้อมสี่เวลาต้องพร้อมอะไรพวกเนี้ยคือมันต้องพร้อมมามันต้องพร้อมหลายอย่างหรืออาจจะพร้อมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่พร้อม หลายอย่างแต่เขาก็พยายามไปอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็ก็พร้อมแต่ว่าเขาก็เอออาจจะแบบ ติดภารกิจอะไรไปไม่ได้อันนี้ก็คือก็ต้องขอขอบคุณคนที่ไปนะที่ไปส่งเสียงเชียร์ในสนามนะครับ ก็คือสนามฮังไดสเตเดียมเนี่ยมัน มันจะพูดถึงนะผมผมเคยไปมาละแต่ว่าผมไปไปในตอนที่ ไม่ได้มีบอลแข่งนะผมผมไปเที่ยวฮานอยนะผมก็เลยแวะไปสนามนั้นอ่ะมันจะอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่ใจกลางเมืองเลยมีรถเมล์หลายสายวิ่งผ่านก็คือหมายถึงว่าถ้าจะไปอ่ะ จากจากจากใจกลางเมืองหรือ Old Quarter แถวๆเอ่อทะเลสาบวันแหลมมันนะ มันไม่ไกลนะมันไม่ไกลมากมันไม่ได้ออกนอกเมืองไปเหมือนกับสนามมีดิ่งสนามมีดิ่งนี่เป็นสนามที่สร้างใหม่ ที่อยู่ไกลออกไปอยู่ออกนอกเมืองไปถ้าจะเปรียบเทียบก็มีดิ่งถ้าเอ่อ ถ้าจะเปรียบเทียบ แบบบ้านเราเอาง่ายๆถ้าให้เห็นภาพชัดเจนสนามฮังไดสเตเดียมอยู่ในกลางเมืองนี่นะมันก็เหมือนกับสนามศุภชลาศัยที่อยู่แบบแถวบำรุงคลองแถวปทุมวัน <laughs> มีมีรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปถึงอะไรประมาณนี้มีรถเมล์หลายสายวิ่งผ่านมีแถวบรรทัดทองถนนเพชรบุรีอะไรพวกนี้อยู่บริเวณรายล้อมรอบอย่างไรประมาณนี้นะครับจะจะจะเป็นสนามที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ถือว่าจุได้เยอะอยู่นะสองหมื่นกว่าคนนะนะประมาณสนามศุภบ้านเราอ่ะเอาง่ายๆอ่าอาจจะ มีจุผู้ชมได้มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ไม่ต่างกันมากกับสนามศุภแล้วก็อยู่ในเมืองเหมือนกันนะส่วนสนาม มีดิง เนี่ยก็จะเทียบเทียบได้กับราชมังคลากีฬาสถานที่ออกนอกเมืองมาหน่อยสมัยก่อนเนี่ยทุ่ง หัวหมากเนี่ยก็ถือว่าอยู่นอกเมืองใช่ไหม <laughs> ทุ่งบางกะปิอะไรประมาณนี้เออก็สนามก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยพื้นที่บริเวณก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยแล้วก็ จำนวนจุผู้ชมเนี่ยมีดิ่งก็จุได้เยอะอยู่นะอ่าก็ถ้าจะเปรียบเทียบก็ประมาณ ราชมังบ้านเรานั่นแหละอ่าถ้ามีดิ่งแต่ว่าทีนี้ ติมอร์ไปใช้สนาม สนาม ฮังไดสเตเดียมเนี่ยเป็นสนามเหย้าของตัวเองโดยโดยใช้เวียดนามนะ โดยใช้สนามที่ประเทศเวียดนามเป็นสนามเหย้าของ ติมอร์เลสเต คือฮังไดเนี่ยอยู่ในเมืองอยู่ในอยู่ในใจกลางเมืองอะพูดถึงคล้ายๆที่ผมเปรียบเทียบไปให้ฟังกันแหละ ก็คือเอ่อการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกแล้วก็บางทีหาโรงแรมที่พักใกล้ๆก็ได้ แต่แต่ว่าถ้ามาจากโอคอเตอร์เนี่ยก็ไม่ไกลโอคอเตอร์ก็คือมันมันเป็นแหล่งกินแหล่งเที่ยวเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวอะตัวนั้นอะถ้าแบบบ้านเราก็คงจะประมาณถนนข้าวสารเออเดินมาพระราชวัง เดินมาเที่ยวชมวัดพระแก้วเดินมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังเดินมาสนามหลวงได้หรือนั่งรถมาไม่ไกลอะไรประมาณนั้นเออก็เหมือนกับว่าเนี่ยแหละก็คือโอนคอเตอร์มันก็จะอยู่ประมาณไม่ไกลจากแถวบริเวณที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบคืนดาบหรือทะเลสาบหวัดเวียมอะไรพวกนี้แหล่งของซื้อของฝากอะไรประมาณนี้นะก็ เสร็จแล้วนี่พูดถึงแฟนบอลไทยแฟนบอลไทยเขาเดี๋ยวนะผมเข้าไปดูใน แฟนแฟนเพจเอ่อเฟซบุ๊กของ Supporter on Tour นะครับเมื่อเมื่อผมเข้าไปดูไปหลายวันแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้มีเวลามาพูดถึงบอลไทยสักที วันนี้ก็เลยถือขอโอกาสนะมีมีมีแฟนมีแฟนบอลเดินทางไปล่วงหน้าตั้งแต่ วันก่อนนะเมื่อวานนี้มีทีมของนาริมเขาก็ไปถึงฮานอยนั่งเครื่องบินไปถึงนะ ฮานอยละและและอาจจะมีกลุ่มอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบที่อาจจะไปถึงบัวบานหรืออาจจะไปถึงก่อนหรืออาจจะเพิ่งเดินทางบินไปวันนี้ แล้วไปถึง เช้าเช้าบ่ายๆหรือเย็นเย็นเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าบอลก็แข่งก็ยังพอมีเวลาอยู่เพราะว่าแข่งกันดึกอยู่นะและอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็ มี มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะฮะ หรืออาจจะหลายกลุ่มก็ได้แต่ แต่ที่ผมทราบนะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเดินทางจาก นครพนมนะ นี่เดินทางจากนครพนมไปที่ เวียงจันทร์นะครับ มีพี่น้องทางบกนะฮะ พร้อมธงชาติ ที่ซักแล้วโดยเอกสุรศรี นะแม็กทิติกรและพลพรรคช้างศึกหมายเลขสองชาวนครพนม <laughs> พร้อมพี่น้องจากกทมก็หมายถึงว่าคนที่มาจากกรุงเทพก็นั่งรถจากกรุงเทพมาแล้วมานั่ง เดินทางด้วยรถตู้ผ่านขุนเขาที่สลับซับซ้อนจากนครพนมคำม่วน ผ่านจากนครพนมนะขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามข้ามแม่น้ำโขงไปที่แขวงคำม่วนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็ผ่านลาวไปทะลุเข้าเวียดนามแล้วก็เดินทางจากเวียดนามขึ้นเหนือไปก็อันนี้คือเขาเหมาเขาเหมารถตู้จากนครพนม ข้ามน้ำโขง ไปคำม่วน ไปถึงฮานอยดูบอลนะครับแล้วก็ขากลับก็ย้อนกลับทางเดิมแล้วก็โดยมีจุด โดยมีจุด สตาร์ทจุดเริ่มต้นนะอยู่ที่นครพนมปึ๊บ นครพนมคำม่วนฮานอยฮานอยคำม่วนนครพนมอ่าส่วนคนที่มาจากที่อื่นที่มาร่วมกับกลุ่มทัวร์นี้อาจจะมาจากเชียงใหม่อาจจะมาจากบุรีรัมย์อาจจะมาจากศรีสะเกษกันเองอาจจะมาจากกรุงเทพก็มา เริ่มต้นกันที่นี่ การเดินทางที่มาจาก ที่อื่นมาร่วมต้นที่นี่ก็แล้วแต่วิธีของใครจะสะดวกใครสะดวกเขานะฮะ โดยกลุ่มทัวร์นี้เขา เขาเป็นการจัดกลุ่มทัวร์นะมีก็ คิดราคาหัวละเท่าไหร่ผมไม่ทราบผมไม่ทราบแต่ว่าเป็นการคิดค่าทัวร์จากนครพนม ไปจนถึงนู่นพร้อมตั๋วบอลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็คือมันจะ include ไปใน ทัวร์หมดแหละยกเว้นค่ากินข้าวอะไรนั่นแหละอาจอาจอาจจะต้องบริการตนเอง อาจจะต้องหาซื้อเวลารถจอดตามศูนย์อาหารระหว่างทาง ตามรายทางทีนี้ กลุ่มนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่า ทัวร์รถรถทัวร์เนี่ยเป็นรถทัวร์คนไทยเนี่ยมันเป็นรถทัวร์ที่เขาจัดทัวร์เที่ยวอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องห่วงผมยังอยากไปเลยยังอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยแม้ว่าการเดินทางมันจะ ใช้เวลามากกว่าเครื่องบินโอเครถยนต์มันคงไม่บินข้ามไปเหมือนเครื่องบินแต่ว่ามันก็ จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงบางคนเขาเขา เขาไปเนี่ยนะเขาก็จะได้อารมณ์แบบเดินทางไปด้วยไปเที่ยวไปด้วยคือคนมันไม่ได้ไปแค่ไปดูบอลนะ มันได้อารมณ์อีกหลายอย่างอ่ะผมจะบอกให้นะคนคนคนที่บอกว่าเอ่อทำไมต้องไปลำบากเนี่ยก็ก็คือเขาพร้อมที่จะลำบากเขาพร้อมที่จะสนุก ผมไม่อยากใช้คำว่าลำบากมันลำบากนะมันก็ต้องมีอยู่บ้างแหละเออมันจะให้สบายเหมือนนั่งเครื่องบินก็คงเป็นไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาจะได้อารมณ์ได้ความรู้สึกได้บรรยากาศ บางคนบางคนนี่เขาไปเขาติดใจเลยนะ <laughs> เขาติดใจเขาบอกเขาชอบเออแต่บางไฟบางทีบางทีเขาไม่มีเวลาเขานั่งเครื่องบินไปอาจจะถูกกว่านั่งรถไปก็ได้ถ้าตั๋วเครื่องบินราคาถูกหรือว่าอาจอาจจะแพงกว่าก็ได้แต่บางอย่างมันมันจะมาผสมกันอ่ะเราบอกไม่ได้ว่าไปเครื่องบินถูกกว่าหรือแพงกว่าบางทีไปเครื่องบินถูกกว่าก็มี กว่านั่งรถไปแล้วก็แต่ที่นี่ใช้เวลา นั่งรถนานกว่าอยู่แล้วอืม แต่มันได้อารมณ์มันได้บรรยากาศแล้วอีกอย่างนึงการไปดูบอลเขาไม่ได้ไปแค่ไปดูบอลนะบางทีเขาได้เพื่อนระหว่างทางได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปกินอาหารได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเทศเพื่อนบ้านได้ไป เดินเที่ยวซื้อของด้วยนั่นไปนั่งทานกาแฟไปนั่งทาน เอ่อ ไปนั่งทานเฝอไปนั่งทานบุญจ๋า เอ่อบุญจ๋าบุญจ๋าบุญจ๋า บุญจ๋าเคยเคยใครจะกินอร่อยนะ เอ่อแต่กินบุญจ๋าที่โอลด์ควอเตอร์นะเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆผมจะ อาจจะมีโอกาสได้ร่วมทริปไปกับทริป นครพนม <laughs> นะฮะอาจจะมีนะฮะอันนั้นคือ ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงผมดูแล้วไม่แพงนะแล้วก็มีหลายกลุ่มที่ว่าจัดนะอันนี้ผมไม่ แล้วแต่ท่านสะดวกเองนะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับกับกลุ่มทัวร์กลุ่มที่เขาจัดนะผมแค่มานำเสนอในมุมมองของผมว่าในการเดินทางไปอย่างเงี้ยมันมีวิธีการเดินทางที่หลายแบบที่คุณไปสัมผัสได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะ คงวันนี้โอ้โหใช้เวลาพอสมควรรบกวนเวลาท่านมากแล้วครับท่านทั้งหลายครับ ขอให้มีความสุขกับการดูบอลคืนนี้วันนี้วันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือว่าสองพันยี่สิบสี่เวลาสองทุ่มตรง ติมอร์เลสเตเจ้าบ้านนะแข่งที่เฮิงไดสเตเดียมฮานอยเวียดนามพบกับทีมชาติไทยขอให้มีความสุขในการดูบอลทุกท่านครับ เริ่มแล้วครับ AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของอาเซียน หรือว่า ของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะจาก ของสหพันธ์ฟุตบอล อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ หรือว่า อาเซียนฟุตบอลเฟเดเรชั่นเริ่มวันแล้ววันนี้คู่แรก กัมพูชา แข่งที่พนมเปญก่อนนะแล้วก็ ทีมชาติไทยลงสนามคืนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมาเจอกันใหม่ หลังจากนี้ มีคลิปอะไรมาเล่าสู่กันฟัง พูดคุยกัน แฟนบอลไทย ก็พูดคุยกันได้แฟนบอลนอกก็พูดคุยกันได้ ทุกคนคือ คนไทยมีหัวใจรักกีฬา นะ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านทั้งหลายครับ สวัสดีครับ